มาจ้า มาจ้า ถ่ายใหม่นะคะ เริ่มใหม่ได้ไหม มาทานข้าวกับยายบุญ ข้าวมื้อเช้านะคะ แต่ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาดูยายบุญนะคะ กินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นหมูผัดใส่สับปะรดนะคะ สับปะรดอะไร ลูกเล็กๆ หวานๆ น่ะ <laughs> มาจ้า มาจ้า กินช้อนเงินช้อนทองนะคะ แต่ช้อนเงินช้อนทองนี่เอาไปขายไม่ได้จ้ะ มานะจ๊ะ อยากดูต้นไม้ยายบุญไหม บุญให้ดูต้นไม้ยายบุญนะ ชึบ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  ดูต้นไม้ยายบุญด้วย ให้ดูต้นไม้ด้วยนะคะ ดูวิวหน้าบ้านด้วยนะคะ ฮ่าฮ่า นะจ๊ะ ให้ดูสองบรรยากาศค่ะ ให้ดู ให้ดูนะคะ ดูต้นไม้ยายบุญ ดูเสร็จแล้วก็มาดูกับข้าวต่อค่ะ ฮ่าฮ่า มาจ้า มาจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวหมูผัดใส่สับปะรดนะคะ เป็นข้าวมื้อเที่ยงค่ะ จะกินให้ดูไว้ ขี้เกียจกินให้ดูเลย ยายบุญก็ตั้งเท่ๆ ยายบุญกินไม่หมดหรอกค่ะ รับประทานตามท้องเรื่องนะคะ ตั้งไว้ ตั้งไว้ค่ะ ตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้ให้ดูนะคะ มันไม่มีอะไร ไม่อยากทานอะไรทั้งนั้นแหละ ตื่นมาก็ยังมึนๆ งงๆ อยู่นะคะ เวียนหัวกันไหมคะ ไม่รู้กล้องยายบุญมันหมองๆ เลยเนี่ย ตั้งแต่เอาไปถ่ายที่เตาไฟแหละ กล้องเสียเลย มาจ้า ใครยังไม่ทานข้าวเที่ยงก็มาทานบ้านยายบุญนะคะ ทุกเที่ยงค่ะ มีค่ะ มีนะคะ มีให้ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ อย่าลืมพากันมาทานข้าวเที่ยงเด้อค่ะ เด้อค่ะ มีบักกะนัด ภาษาเหนือเขาเรียกสับปะรด เรียกบักกะนัด ภาษาลาวเขาเรียกสับปะรด เรียกบักนัด แต่ขอรับรองอร่อยจ้ะ วันนี้งดปลาร้าค่ะ <laughs> วันนี้ยายบุญงดปลาร้าเด้อค่ะ มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ นี่ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นะคะ น่าอร่อยนะคะ มีพริกค่ะ มีพริกด้วยแต่ไม่ได้กินนะคะ พริกนี้เราจะเอาวางไว้แบบเท่ๆ เฉยๆ ค่ะ ให้มันดูน่าทานค่ะ ถ้ายายบุญทานเม็ดนี้นะคะ รับรอง งานงอก ยายบุญไม่กล้ากินพริก ยายบุญกลัวเผ็ดค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ สัก 5 นาทีดีไหมคะ กินคนเดียว <laughs> มากินเป็นเพื่อนยายบุญหน่อยค่ะ อยากกินอะไรสั่งยายบุญมา เดี๋ยวยายบุญจะทำให้กินกันนะคะ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญนะจ๊ะ กินก็กินคนเดียว มานะคะ มานะคะ น่ารับประทานตามท้องเรื่องนะคะ เจ้านกเขาขันกูจุก จุกกูนกมันฟอ จำไม่ได้ละ <laughs> มาจ้า มาจ้า อยากสิขออ้ายได้บ่ ฮักษาใจน้องได้บ่ <clears throat> สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย ยายบุญร้องเพลงให้ฟังกินข้าวดีไหม หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย ให้อยู่กันเหมือนเคย เด้ออ้าย จบค่ะ ตบมือด้วยนะคะ ฟังแล้วอ่ะ <laughs> ฟังแล้วก็ตบมือให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า มาจ้า มาจ้า ดูใกล้ๆ อีกทีนะคะ มันเป็นมัวๆ ค่ะ เดี๋ยวต้องจัดการกล้องก่อน กล้องยายบุญไม่ชัดเลยตอนนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้มันเป็นอะไร ไม่รู้มันเป็นอะไร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย มา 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 มากินข้าว มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย เหมือนในนั้นไง มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย ไม่มีสักอ้ายเลยเนี่ย สุดท้ายก็กินคนเดียว กินคนเดียวดีไม่มีใครแย่งเนาะ เนาะ เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ เดี๋ยวยายบุญก็จะลงแล้วนะคะ มาจ้า มาจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายบุญนะคะ แชร์ไปแชร์ไปค่ะ วันนี้ก็นำเสนอผัดสับปะรดค่ะ สับปะรดนี้เราก็ เนี่ยนะ เอาให้ดูใกล้ๆ นะคะ สับปะรดนี้เราก็เนี่ย ผัดใส่หมูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ เลยนะคะ เพราะว่ากล้องมันเป็นอะไรไม่รู้ น่าทานไหมคะ น่าทานตามท้องเรื่อง มาจ้า มาจ้า สับปะรดอร่อยอร่อยนะคะ บ่ฮู้เป็นหยัง ทั้งซังทั้งหวง ไอ้บุญลงแล้วเด้อ ลงแล้วนะคะ